ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเจอกันแล้วนะคะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ค่ะ ทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงคำที่เราทิ้งท้ายไว้จากคราวก่อนค่ะ นั่นก็คือคำว่า so S O ซึ่งก็จะเป็นคำหนึ่งนะคะที่ดิ้นได้เมื่อไปอยู่ในแต่ละประโยคหรือว่าแล้วแต่สถานการณ์ด้วย ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูเพิ่มเติมนะคะ so ยังหมายถึงอะไรได้บ้างนะคะ เมื่อเป็นวลีหรือว่าจะเป็นกลุ่มคำอย่างเช่น so what so what ที่หมายความว่าแล้วไงอ่ะ so that เพื่อที่จะตึ๊ดๆจะได้จุดๆๆมักจะอยู่กลางประโยคนะคะ อย่างเช่น please turn on the lights so that I can read a book ช่วยเปิดไฟหน่อยนะคะ ฉันจะได้อ่านหนังสือได้ค่ะ ช่วยเปิดไฟด้วย ฉันจะได้มองเห็นตัวหนังสือเพื่อที่จะได้อ่านหนังสือนะคะ ซึ่งเราก็สามารถนะคะละบ้างในบางโอกาสนะคะคำว่า that โดยความหมายเนี่ยยังเหมือนเดิมค่ะ อีกคำหนึ่งที่มักจะเจอกันนะคะก็คือ so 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 ความหมายก็คืองั้นงั้นแหละ เฉยๆอ่ะก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละเรื่อยๆนะคะ มีความหมายเหมือนกันกับ not too well not too good แล้ว too เนี้ยต้อง T O O นะคะ not too good not too well A บอกว่า how are you เธอเป็นไงบ้าง B บอกว่า I'm so so ก็แปลว่าฉันอย่างนั้นอย่างนั้นแหละอ่า That movie was so so ภาพยนตร์เรื่องนั้นน่ะงั้นงั้นไม่ได้สนุกมากแต่โอเคแหละเฉยๆ ไม่ได้เด่นอะไรสักเท่าไหร่ just so so ก็หมายถึงอย่างนั้นนั่นแหละ ไม่ได้โดดเด่นนะคะ ไม่ได้ประทับใจอะไร นอกจากนี้เนี่ยนะคะยังมี so and so ในการพูดถึงคนหรือบุคคลที่คนพูดเนี่ยจำชื่อไม่ได้ They're always gossiping about so and so พวกเขาเนี่ยมักจะนินทาเกี่ยวกับคนคนนั้นอยู่เสมอ แต่ถ้าเป็นสิ่งของหรือว่าสิ่งอื่นที่เราไม่รู้ชื่อของเขาหรือว่าจำไม่ได้นะ อุ้ยตายแล้วมันคืออะไรอะนะ อาจจะใช้ such and such ตัวอย่าง I'm meeting them at such and such a time ten o'clock I think อ่าก็คือจำเวลาไม่ได้ ฉันจะประชุมกับเขาตอนเออเวลานั้นน่ะเออคิดว่าประมาณ สิบ โมงมั้งก็คือจำไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะ สิบ โมงนั่นแหละ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ติดตามชมรายการนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย True Visions Group แล้วก็ ซี ที Bright Holdings ค่ะ ไว้กลับมาเจอกันในครั้งต่อไปกับรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ